นี่เราอยู่ที่ ประแสนะคะ อันนี้เป็นแพของแพสุขสมบูรณ์นะคะ นี่เราอยู่ชั้นบน ก็มีแพหลายแพเลย ชั้นเดียวสองชั้น แล้วก็มีที่พัก คือพักบนแพก็ได้ หรือว่าจะพักข้างล่างก็ได้นะคะ ที่พักก็มีหลายแบบ นี่ที่พักบนแพแต่ละห้อง ชั้นบนก็มีชั้นล่าง ชั้นล่างก็ จะมีคาราโอเกะ ตั้งโต๊ะจีน อาหารบุฟเฟ่อะไรก็ได้ มีห้องน้ำ ค่ะ มีแพหลายแพเลย นี่ข้างล่างกว้างมาก ค่ะ แพสุขสมบูรณ์ค่ะ อยู่ที่ประแสแกลง ก็จะพาล่องแพออกไป ด้านบนก็จะมีที่พัก เฮ้ย ยุบยุบเลย ก็มาสัมผัสธรรมชาติ จะมี กลางคืนก็จะมี หิ่งห้อย อ่า มีนะ มีนก มีนกบิน ได้ยินเสียงจิ้งหรีดจักจั่นประมาณนั้น ค่ะ ที่พักก็มีหลายแบบนะคะ มีห้องใหญ่ๆเลย นอนได้แบบ สิบคน ยี่สิบคน แล้วก็ ห้องครอบครัว ห้องสองคน มีห้องสัมมนา คือครบเลยค่ะที่นี่ เป็นห้องเรือนไม้ก็มีอยู่ด้านหน้า จะพา พอดี วันนี้ไม่มีแขก ช่วงนี้ช่วงโลหน่อย หน้าฝน นี่ก็จะมีบ้านเป็นห้องๆ ก็ จะมีเป็น เรือนไม้ก็มี จะมีบ้านห้องตรงโน้น แล้วก็มีเป็นเรือนไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไม้